ใจพระ ผมก็ว่าเราอยู่กันตรงนั้นก็มีแต่เขาโทรมาหาเราใช่ไหม
โรบินสันน่ะเหรอ
ใช่
นักข่าวไทยรัฐครับโทรมา
นักข่าวไทยรัฐโทรมาเออนะนะเลิกเถียงกันนะเนี่ยได้ยินเสียงบอกพ่อใหญ่พลบอกว่านักข่าวไทยรัฐโทรมานะ
นั่น
โทรมาถามเรื่อง
อ่ะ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 
เรื่องอ่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอนิดนึงอ่ะไหนๆก็ไหนๆละเนี่ย อยู่อยู่คาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
สวัสดีครับ
เออเมื่อวานเมื่อวานนี่คือนักข่าวไทยรัฐโทรมา
นักข่าวไทยรัฐโทรมา นักข่าวเขาอยู่กับพระอาจารย์
อืม
เขาสอบถามว่า
เออ
อ่า เรื่องที่พระอาจารย์อ่าที่เป็นข่าวอยู่น่ะ ว่าเชื่อไหมเชื่อในข่าวไหม
อืม
คิดว่าอาจารย์เป็นอย่างนั้นไหม
เออ
อ่า ให้กำลังใจพระอาจารย์หน่อยอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ ที่ให้กำลังใจนี่เพราะเขาบอกว่าให้หน่อยใช่ไหม
ครับก็ถ้าผิดพระอาจารย์อะไรอะไรคุกอะไรสิบปีแล้วน่ะ
โอ้
อืม
ที่พี่พูดนั่นแหละ
ไม่ใช่คุกเขาเรียกว่าคุกในธรรมไม่ใช่คุก
เพราะว่าเมื่อ
เออ นั่นแหละ
บ้านเออนั่นแหละ
นั่นแหละ นั่นแหละ อะไรประมาณนั้นแหละ
เมื่อเช้าพี่อ้อยเข้าไป
เนี่ย
ทีนี้
ดูใน
ก็มานั่ง
ก็
ข่าว
เถียงกันเนี่ยนักข่าวแต่ละข่าวออกช่องบอกว่าลุงอะโทรไปจังหวะ
ข่าวช่องแปดบอ
ไม่ไม่
ที่
กว่า
จังหวะที่ลุงเขากำลังสัมภาษณ์กันน่ะลุงโทรไปให้กำลังใจ
อ่าลุงพลโทรมาให้กำลังใจพระพล
ก็มานั่งเถียงกันอยู่ตรงเนี้ย
เราก็เลยเข้าไปดูเมื่อเช้าทีเนี้ย
เป็นนักข่าวโทรมาครับ
พอเข้าไปดูในเนื้อข่าวนะเห็นน้องไอซ์
หยุดเถียงกันแล้วนะเนี่ยตัวเป็นๆอยู่ตรงนี้นะ
เห็นน้องไอซ์เปิดเสียงคุยกับพระอาจารย์และเป็นเสียงลุง
อ่า
เราก็บอกว่านั่นน่ะ ลุงน่ะ ให้สัมภาษณ์ลุงน่ะ
เอ
คุยกับพวก
ครับ
อ
เราพวกเราอยู่หน้างานอยู่ที่โรบินสัน
ครับครับ
เออ
ไม่ใช่ลุงโทรไป
ครับ
แต่น่าจะเป็นนักข่าวโทรมาหา
เออ
นักข่าวไทยรัฐครับ
ลุงนะเออนั่นเห็นไหมทุกคนฟัง
นักข่าวไทยรัฐโทรมา แล้วก็เปิดโฟนมันจะเปิดโฟนให้พระอาจารย์ฟัง
เออ
เออ เปิดโฟน เปิดโฟน เพราะว่า
ครับ
แล้วก็เขาก็บอกว่านี่เนี่ยเขาก็มาเขียนบอกว่าอะไรนะแล้วให้กำลังใจทำไมมันก็ธรรมดามันเป็นธรรมดาของปุถุชนใช่ไหมมันก็คือการ
ครับ
มันไม่มีใครโทรไปด่า
ให้กำลังใจ
เอาอย่างนี้
กันเลยหรอก
เออจะไปซ้ำเติมได้ยังไง
เอาอย่างนี้ครับ
เออ
FC ท่านอาจจะไม่เข้าใจนะว่า สิ่งที่พระอาจารย์เจอ นะ มันเป็นเรื่องของพระอาจารย์
อืม
เออ
ที่พระอาจารย์ทำลงไปแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าผิดด้วยวาจา ก็ปริวาสกรรม
เออ
ใช่
ก็เท่ากับยอมรับว่าพระอาจารย์ผิดด้วยวาจา
เออ
แต่ถ้าพระอาจารย์ไปมีอะไรกับแม่ชี
อะไร
พระอาจารย์ก็ขาดจากความเป็นพระ แล้วก็พูดอยู่แค่นี้ครับ
เออ
ไม่ได้
ใช่
ใช่เราก็ว่าเราก็ได้ยินแบบนั้นนะในข่าวนะ
ไม่ได้พูดอย่างอื่น แต่ถ้าพระอาจารย์
เออ
เชื่อมั่นในตัวพระอาจารย์เองว่า พระอาจารย์ไม่ได้ไป
ไม่
ทำอะไรกับแม่ชี
ก็สู้
พระอาจารย์ก็ให้กำลังใจพระอาจารย์ครับ ต่อสู้เหมือนกันก็แค่นั้นครับ
ใช่
อืม
แต่แต่มันมันมันแต่มันไม่เหมือนกันตรงที่ว่าลุงอ่ะ ต่อสู้ แต่ว่าหลักฐานอ่ะ ที่ที่ลุงต่อสู้อ่ะมันไม่ได้มี
ครับ
แต่อย่างนี้มันเยอะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออแค่นั้นเอง
มันมีทั้งแช
เถียงกันก็
อ่า
ทมีทั้ง คลิปเสียงนะ
เออ
เออ
มันขาดอย่างเดียวคือพระอาจารย์นอนกับแม่ชีนั่นแหละ
เออ ยังไม่เห็นภาพเฉยๆใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่
เออ
อุ้ยตุ๊เถียงนะอร่อยน่าน่า
เข้าใจนะ
เออ
น่าน่าไปนั่งนะ
FC ชัดเจนแล้วลุงให้สัมภาษณ์ชัดเจนแล้วจ้าขอบคุณค่ะลุง
ไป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 โน่นไปโน่น โอเคนะครับตัวแล้วนะ นะนะตัว
นักข่าวโทรมาครับ นักข่าวโทรมา
ตัวเป็นๆแล้วนะ เลิกเถียงกันได้แล้ว
ไม่เคย
เออ
ไม่เคยคิดที่จะโทรไปหาพระอาจารย์ครับเพราะไม่ได้ติดต่อท่านมานานแล้ว
น่านเห็นไหมยายอ้อยพูดถูก